สวัสดีครับวันนี้มา ทำกับข้าวนะครับนี่เรามาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างครับ ผมจะทำผัดนี่ครับ ผัดมักโคลี่นะครับเขียวๆนี่ครับ ตัดแล้วก็แช่น้ำเกลือไว้แล้วก็น้ำน้ำน้ำสะอาดนะครับแล้วก็ ผมมีก็ใส่หมูครับ แล้วก็ตำพริกไว้เรียบร้อยนะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยครับ เครื่องปรุงค่อย ไปทีละขั้นตอนนะครับ ก่อนอื่นเลย พริกครับ นี่ พริกกับกระเทียมนะครับ เอาไปเจียว ให้เหลืองนะครับ แล้วก็ใส่ หมูลงไปเลย ใส่ซอสนะครับ ประมาณสี่หยดนะครับ แล้วก็ผงชูรส ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ จะเสียงดังหน่อยไม่เป็นไรนะครับ น้ำมันหน่อยนะครับ ก็จะมีกลิ่นฉุนๆบ้างครับ ทำน้ำมันหอยนะครับ ตามด้วยน้ำตาลนะครับ ประมาณหนึ่งช้อนชาครับ แล้วก็ผัดให้ หมูสุกนะครับ ว้าว เสียงดังมากครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลา เอาผักลงแล้วครับ จามบ้างนิดหน่อยนี่ไม่จามไม่ใช่ครับ ไม่จามไม่อร่อย โอเคครับ จะผัด มอกมอกโคลี่กับน้ำมันหอย เปล่าๆก็ได้นะครับ ใครไม่ชอบเนื้อไม่ชอบหมูนะครับ ก็สามารถ ผัดเปล่าๆได้นะครับ นี่ครับ ใส่หมูหมูนิดนึงครับ น้ำปลา หนึ่งช้อนครับ ครับ เราปิดไว้ให้มันสุกนะครับแป๊บหนึ่ง ให้มันสุกไวขึ้นครับ จะได้ อบอวลอยู่ข้างในนะครับ สังเกตครับ สังเกตก้านที่เรา ตัดไว้นะครับมันจะใสๆนะครับ แปลว่าสุกแล้วนะครับข้างในจะใสๆนะครับจากขุ่นๆเป็นใสนะครับ เดี๋ยวผมจะตักให้ดู นะครับ จะใสๆแบบนี้นะครับ นี่ หมายความว่าจะสุกแล้วครับ สุกไม่ยากครับ ผัดแป๊บเดียวก็สุกแล้ว นี่ เราก็ชิมดูครับ ถูกปากเราหรือเปล่ารสชาติถูกใจเราหรือเปล่า โอเคครับ อร่อยครับ ปิดแก๊สเลยครับ นี่ ผมใส่พริกก็ออกเผ็ดนิดนึงครับใครไม่ใส่พริกก็ได้นะครับ นี่ ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับ ขอบคุณมากครับ